กิโลหนึ่ง
นั่นละสามร้อยแล้วแถมมาสองขีด
โอ้ยได้หลายอยู่ดอก
ไปย่อแม่ ย่อเอาไปให้พ่อ แล้วเตรียมคอกไว้แล้ว เพิ่งกลับมาจากขายของนะคะ ลงจากรถสดๆใหม่ๆเดี๋ยวเอาลูกกบมาให้พ่อก่อน
อนุบาลก็ได้มันจะ
นี่พ่อเพิ่นทำอนุพูดนู่นแม่พูดบ่ออยู่นู่น เอาไปลงบ่อ
เอาก็ยก ยื่นให้เรามันเข้าบ่ได้
พอแล้วเตรียมไว้เรียบร้อยนี้จะเป็นบ่ออนุบาลก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตเท่าเขียดพุ่นละเราค่อยจะเอาลงบ่อนี้เนาะ
โตเข้าเขียดเขียดเป็นกบ
โตเท่าเขียดอีโม่นะ
เขียดเป็นกบ
พูดนะ แล้วเหตุอนุบาล
ไอ้ที่ละได้โห
เดี๋ยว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 
โอ้ยนักข่าว
เอาลงเอาลงน้ำสิเลยติพอ
ลงที่ละเนาะ
มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เออบัดเทื่อน่ะมันก็ไต่ขึ้นน้ำมูนี่ล่ะ
ไหนไหนอ้าว
แต่ว่ามันสิไปหม่นขี้ดินทราย
เวลาเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะเพิ่นพ่อเอาดินขึ้นมาโอบมันหลายๆโครงการร้อยล้านของอีพ่อข่อยมึงเนี่ยสมบูรณ์มากพี่เพิ่นเลือกเอาแต่ต้นตัวแข็งแรงแข็งแรงให้ บางตัวก็หางกุดไปแล้ว บางตัวก็ยังมีหางอยู่เอายังมันกินบาดนี่เฮา
นี่จังซี่นี่มันก็บ่ฮู้
อึ่งอีพ่อก็มีลูกแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวอยู่สิพาเบิ่งลูกอึ่ง <laughs> นี่เบิ่งกบไปเท่ากัน ประมาณห้าหกร้อยตัวได้บ่สามร้อยบาทนะคะ ถ้าเราไปซื้อที่แบบเป็นตัวสมบูรณ์แล้วเขาขายตัวเนื้อละหนึ่งบาท
ส่วน
เดี๋ยวให้มันตัวใหญ่ก่อน เออ อนุบาลไว้ก่อน
โอ้โอ้กว้างหลายมันก็สิบ่กระจายหนีเบิด
ปุ่นนะโครงการลอยล่างเพิ่นอย่าขัดกันอย่าขัดกัน เบิ่งไปน้ำกัน อีกหน่อยมันก็อยู่อย่างนี้ <laughs> กบไม่ขึ้นแต่อึ่งอะขึ้นอึ่งอะปีนได้ มันปีนเลยอึ่งอะเออเดี๋ยว
เจ้าสิเข้าไปซั่นบ่
เออข่อยสิเข้าไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งลูกอึ่งพ่อข่อย
โอ้
นี่นี่นี่แม่มันซ่อนอยู่แต่ว่าลูกมันอยู่ในอ่างอนุบาล นี่น้อย เอาเอามันลีอยู่ไสวะนี่โอ้ยแม่ลูกเอามาให้โซ่โตเนี่ยว้ายพุ่นน่ะเต็มนึงนั่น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 โอ้นี่มันลีอยู่ใต้นี่นั่นดูนะโครงการร้อยล้านแล้วอันนึงออกใหม่ๆนี่น้อยว่ามันเข็มก็มีนั่นมีหลายไส้เดี๋ยวมันใหญ่แล้วสิพามาเบิ่งใหม่เด้อเอามือนี่ซ้ำนี่ก่อนจ้า